สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมานำเสนอเรื่อง Rapid and Sensitive Detection of Acrylamide in Fried Foods Using Dispersed Solid Phase Combined with Surface Enhanced Raman Spectroscopy Surface Enhanced Raman Spectroscopy มีตัวย่อว่า SERS เป็นวิธีการสำหรับการวิเคราะห์ปริมาณอะคริลาไมด์ในอาหารทอด โดยใช้หลักการรีออกซิไดซ์กราฟีนออกไซด์ ซึ่งจะไปออกซิไดซ์สารประกอบเงิน และอนุภาคนาโนโลหะที่อยู่บนพื้นผิว โดยอาศัยการกระจายของ Solid Phase ซึ่งวิธีการนี้จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าวิธี Liquid Chromatography และยังใช้เวลาในการวิเคราะห์น้อยกว่า อะคริลาไมด์เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากปฏิกิริยาเมลลาร์ดจากการให้ความร้อนสูงกว่า 120 องศาเซลเซียส ระหว่างการทอดอาหารที่มีส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรตสูง อะคริลาไมด์จัดเป็น potential carcinogen และ neurotoxin ที่สามารถสร้างความเสียหายต่อระบบประสาท และมีความอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์
Surface Raman Spectroscopy หรือ SERS ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Raman Spectroscopy โดยนำเอาพื้นผิวโครงสร้างนาโน หรือคอลลอยด์ของโลหะ มาใช้ร่วมกับเทคนิคการวัดสัญญาณรามันแบบเดิม เมื่อพื้นผิวดังกล่าวได้รับการกระตุ้นของแสงที่เหมาะสม จะเกิดการขยายสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้า ที่จะเกิดการกระตุ้นของพลาสมอนบนพื้นผิวในบริเวณที่จำกัด ทำให้เทคนิค SERS ช่วยขยายสัญญาณรามัน ทำให้สามารถวัดสเปกตรัมของสารที่ต้องการวัดได้มากขึ้น จากเดิมที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยเทคนิค Raman Spectroscopy แบบเดิม โดยในงานวิจัยนี้จะมีการปรับปรุงเทคนิค 2 แบบ คือ เทคนิคแรกจะทำให้ SERS สามารถตรวจวัดได้เร็วยิ่งขึ้น เนื่องจากมีการกระตุ้นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า จึงเกิดการสั่นสะเทือนที่ผิวพลาสมอน ทำให้เกิดฮอตสปอตที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจวัดของ SERS ให้ดียิ่งขึ้น และในงานวิจัยนี้ได้ใช้เทคนิคการสกัดของแข็งแบบเฟสกระจาย จึงต้องมีการกำจัดสัญญาณรบกวนในอาหารทอดที่จะนำมาตรวจวัดอะคริลาไมด์ด้วยวิธี Quick Easy Cheap Effective Rugged and Safe ซึ่งสามารถทำได้ง่ายและใช้ตัวทำละลายน้อย ส่วนเทคนิคที่ 2 มีความแม่นยำในการทำซ้ำ แต่จะต้องควบคุม pH อุณหภูมิ และการใช้ DNA ให้มีความจำเพาะต่อตัวอย่างที่ต้องการตรวจวัด ในการเสริมเทคนิคที่กล่าวมาดังนี้ จะช่วยทำให้การตรวจวัดด้วยวิธี Surface Enhanced Raman Spectroscopy มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น
ในส่วนของสารเคมีและอุปกรณ์มีดังนี้ครับ
เนื่องจากอะคริลาไมด์เป็นโมเลกุลที่มีขั้ว จึงต้องใช้โมเลกุลที่มีขั้วในการสกัด งานวิจัยนี้จึงทำการเปรียบเทียบตัวทำละลายที่มีขั้วแตกต่างกัน 3 ชนิด คือ น้ำ น้ำผสมอะซิโตไนไตรล์ และอะซิโตไนไตรล์ โดยเปรียบเทียบจากเปอร์เซ็นต์ของการ Recovery จากตารางที่ 1 จะเห็นได้ชัดเจนว่าส่วนผสมของน้ำที่ผสมกับอะซิโตไนไตรล์มีประสิทธิภาพในการสกัดที่สูงกว่าน้ำและอะซิโตไนไตรล์อย่างเดียว นอกจากนี้ยังได้ทำการเปรียบเทียบอัตราส่วนของปริมาณน้ำกับอะซิโตไนไตรล์ที่แตกต่างกันก็คือ อัตราส่วน 1 ต่อ 7 3 ต่อ 5 1 ต่อ 1 5 ต่อ 3 และ 3 ต่อ 1 พบว่าที่อัตราส่วน 1 ต่อ 1 มีประสิทธิภาพในการสกัดที่สูงที่สุด นอกจากนั้นตารางนี้ยังแสดงให้เห็นว่าความแตกต่างในการล้าง QUECHERS Vial โดยหลอดที่ 1 จะใช้แมกนีเซียมซัลเฟตที่ผสมกับโซเดียมคลอไรด์ แต่ในหลอดที่ 2 จะใช้แมกนีเซียมซัลเฟตผสมกับโซเดียมซิเตรต จากตารางพบว่าหลอดที่ 1 จะมีค่าเปอร์เซ็นต์ของการ Recovery สูงกว่าหลอดที่ 2 เพราะว่าโซเดียมคลอไรด์จะลดอัตราการเกิดอิมัลชัน โดยปกติแล้วในอาหารทอดจะมีไขมันปริมาณมาก โดยไขมันนั้นจะก่อให้เกิดอิมัลชันที่ส่งผลต่อเปอร์เซ็นต์ Recovery เนื่องจากไขมันจะสร้างผลกระทบต่อการวัดของเครื่องมือ จึงต้องทำการละลายไขมันออกก่อน งานวิจัยนี้จึงเปรียบเทียบตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วต่างกัน 3 ชนิด คือ เฮกเซน ไซโคลเฮกเซน และโทลูอีน เพื่อประเมินว่าตัวใดมีประสิทธิภาพในการละลายไขมันดีที่สุด จากรูปที่ 1A พบว่าค่าพีคที่ 1478 เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเฮกเซนมีประสิทธิภาพในการละลายสูงสุด จึงถูกเลือกให้เป็นตัวทำละลายไขมันในอาหารทอดก่อนที่จะนำไปวิเคราะห์
กราฟนี้แสดงพีคของรีออกซิไดซ์กราฟีนออกไซด์ในโกลด์นาโนพาร์ติเคิล โกลด์นาโนพาร์ติเคิล และออกซิไดซ์กราฟีนในโกลด์นาโนพาร์ติเคิลที่ได้จากการตรวจวัดละลายอะคริลาไมด์มาตรฐาน 10 ไมโครกรัมลิตร พบว่าค่า SERS พีคที่ 910 968 1018 1141 1275 และ 1,478 Reoxidized graphene ใน gold nanoparticle แสดงสัญญาณที่รุนแรงที่สุดของราแมนที่เกิดขึ้นจาก gold nanoparticle และ reoxidized graphene oxide ที่มีการออกซิเดชันอีกครั้ง เพื่อช่วยเพิ่มสัญญาณของ SERS ในการตรวจจับอะคริลาไมด์
เมื่อเปรียบเทียบความเสถียรของ Composite Substrates โดยดูจากกราฟรูปที่ 2 จะเห็นได้ว่า Gold Nanoparticle ที่เป็นจุดสีแดง ถูกเก็บรักษาไว้ตั้งแต่วันที่ 0 ถึงวันที่ 180 มีค่า Intensity ลดลงเรื่อยๆ จนถึง 0 แต่เมื่อเทียบกับ Reoxidation Graphene และ Gold Nanoparticle ที่เป็นจุดสีดำ ในระยะเวลาที่เท่ากัน โดยสังเกตจากแผนภูมิในกราฟ จะเห็นได้ว่าค่าของ Intensity จะลดลงเพียงเล็กน้อย แสดงให้เห็นว่า Reoxidation Graphene และ Gold Nanoparticle มีความเสถียรมากกว่า Gold Nanoparticle จึงควรเลือกใช้ Reoxidation Graphene และ Gold Nanoparticle เพื่อเป็นพื้นผิวโครงสร้างระดับนาโนที่จะนำไปใช้ในการวิเคราะห์อะคริลาไมด์ของเครื่องมือ Surface Enhanced Raman Spectroscopy หรือที่รู้จักกันในชื่อ SERS เนื่องจากงานวิจัยนี้ได้ทำการทดสอบโดยการวัดสัญญาณ SERS โดยใช้ความเข้มข้นของอะคริลาไมด์ที่ต่างกัน 5 ความเข้มข้น จากกราฟรูป 3A ที่จุด Raman Shift เท่ากับ 1,478 เส้นกราฟของความเข้มข้นทั้ง 5 จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นอย่างสัมพันธ์กัน ซึ่งแปรผันตรงตามค่าความเข้มข้น โดยปริมาณของอะคริลาไมด์ที่เพิ่มขึ้นจะส่งผลให้ความเข้มข้นเพิ่มขึ้น แสดงว่าที่จุด Raman Shift เท่ากับ 1,478 คือจุดที่บ่งบอกสัดส่วนโดยตรงของอะคริลาไมด์ ซึ่งเมื่อนำค่า Intensity ที่วัดได้ไปพลอตกับความเข้มข้นของอะคริลาไมด์ในรูปที่ 3B จะได้กราฟเส้นตรงที่มีค่า R square เท่ากับ 0.983 ซึ่งมีความเป็น linearity จึงเป็นสาเหตุที่เลือกใช้ค่าพีคที่ Raman Shift เท่ากับ 1,478
จากตารางที่ 2 เป็นการตรวจสอบตัวอย่างอาหารทอดจำนวน 30 ชนิด จาก 6 จังหวัดในประเทศจีน โดยใช้วิธี SERS เทียบกับวิธี Liquid Chromatography จากตารางแสดงให้เห็นว่า วิธี SERS ให้ผลที่มีความใกล้เคียงกับวิธี Liquid Chromatography ค่าที่แสดงในตารางคือค่าความเข้มข้นของอะคริลาไมด์ ส่วนค่าที่แสดงเป็น ND คือ Not detected ดังนั้นค่าที่วัดได้จึงมีทั้งหมด 19 ค่า เมื่อนำค่ามาพลอตกราฟ จะได้เป็นค่าความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นของอะคริลาไมด์ที่ตรวจด้วย SERS กับความเข้มข้นอะคริลาไมด์ที่ตรวจด้วย Liquid Chromatography จึงสรุปได้ว่าการใช้วิธี SERS ในการวิเคราะห์หาปริมาณอะคริลาไมด์ในอาหารทอด ให้ผลที่มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับวิธี Liquid Chromatography แต่ใช้เวลาในการตรวจสอบน้อย